บ่าวอุดรเนี่ย เขาเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งเขาก็เลยไม่อยากเลื่อนอีก นั่นถือว่าเป็นโชคดี
อ้าวเข้าประเด็นเข้าประเด็นเข้าประเด็น โอ
ก่
้
อนอื่นที่จะไป แฉข้อมูลของบักเสลดมา เรามาพูดถึง บักบูดหอย เหล็กดัดฟันก่อนนะครับ
อ้าว อ้าวที่ครอบปากครับที่ครอบปากครอบปากครอบปากควายปากหมาหรือเปล่า
เดี๋ยวขออนุญาตนะ ไอ้บูดหอยหรือบักบูดหอย เหล็ก ดัดฟัน รู้สึกว่ามันจะคันนะครับ มันจะคันอยากแดกส้นตีน มึงอย่ามาเสือกปั่นกระแสว่าพวกกูเนี่ย ปล่อยให้บ่าวอุดรเนี่ย ไปมีเรื่อง กูจะบอกให้มึงฟังว่าพวกกูแบ่งงานกันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วว่า งานของกูนี่คือ เดินสายทำบุญแจกทานก่อน ส่วนเรื่องของบ่าวอุดรเนี่ย กูบอกกับบ่าวอุดรไปแล้วว่าให้เลื่อนวัน กูบอกกับบ่าวอุดรว่าให้เลื่อนวัน ไปร่วมทำบุญไปร่วมแจกทานด้วยกันก่อน หลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยไปที่สภ.แล้วกูอาจจะไปด้วย แต่บ่าวอุดรเนี่ย เขาเลื่อนมาแล้วครั้งหนึ่งเขาก็เลยไม่อยากเลื่อนอีก นั่นถือว่าเป็นโชคดี เป็นโชคดีของโคตรเง่ามึงที่กูไม่ไปด้วย ถ้ากูไปด้วยอ่ะมึงเจอส้นตีนหนักกว่านี้อีกไอ้ควาย มึงได้ยินกูไหม
ได้ยินป่ะโห
ถ้ากูไปเนี่ยกูไม่ให้มึงโดดขยงขยงอย่างนั้นหรอก มึงแค่กระโดดทีเดียวเนี่ยมึงก็ล่วงแล้วไอ้สัตว์ เพราะฉะนั้นนี่มึงอย่าซ่า อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแม่พอกระโดดเหยงเหยงได้ไปสองคดี พอกระโดดเหยงเหยงได้ไปสองคดีสองกระทงเลยนะมึงไอ้ควาย มึงอย่าคิดว่ามึงฉลาด มึงรู้ไหมว่าการที่มึงกระโดดเข้าไปแบบนั้นน่ะมึงเจอสองกระทงน่ะ เขาจะเรียกเป็นแสนเป็นล้านมึงก็ต้องจ่ายไอ้ควาย
ควายโง่
มึงเตรียมตัวเลยบ่าวอุดรเล่นมึงไปแล้ว2กระทง ภาพและเสียง ชัดเจนว่า อยู่ในสถานที่ข้าราชการเนี่ย มึงกระโดดใส่เขาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยผิดเต็มเต็มไอ้ควาย
พรบคอมพิวเตอร์อันใหม่
ผิดเต็มเต็มไอ้ควาย มึงเตรียมตัวเลย แม่ทำเป็นเก่ง โง่ไม่รู้ตัว มึงจะโชว์ใคร มึงทำเพื่อโชว์ใครโชว์เมียมึงเหรอ
โชว์หมอย
โชว์หมอย
โชว์อีหมอย
โอ้ไอ้เปรต
<laughs>
ไอ้เปรต
โชว์อีหมอย
เป็นยังไงล่ะมึง แม่กูเสียดายที่กูมัวแต่ทำบุญเนี่ยถ้ากูอยู่นะ ไอ้เหล็กครอบปากมึงนี่หลุดแน่ๆกูว่า
<laughs>
เหล็กครอบปากมึงนี่กูเอาให้หลุดเลย ตัวเท่าลูกหมากระโดดเหยงๆ
เขาหลอกให้กระโดด
พอเจอไปสองกระทงรู้ว่าภาพและเสียง หลักฐานชัดเจนโอ้โหวันนี้ดิ้นใหญ่เลยวันนี้แบบสติแตกแล้วมึง
เป็นบ้าไปแล้ว
สติแตกเหรอโทรหาแม่เลยโทรหาแม่สางเน่าโอ้โหรีบแห่กันไป โทรหาแม่สางเน่าทำไมมึงไม่โทรหาพ่อมึงไอ้เสลดหมาด้วยล่ะไอ้ควาย โทรหาพ่อมึงไอ้เสลดหมาด้วยสิ เออ
พวกหา 4,000 กว่าแล้วคนเข้ามาดู